สวัสดีค่ะ วันสบายๆนะ ร้อนมาก ทุกคน ร้อนมาก ให้กำลังใจทุกคนนะจ๊ะ ทุกคน ทุกคน บอกไม่ถูก <coughs> เมื่อวานสมองเบลอ สมองเบลอนะฮะ <laughs> สมองเบลอ หัวมันหมุนติ้ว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  บอกไม่ถูก อารมณ์ที่แบบว่า เหมือนมันจะเป็นไข้ ก็ไม่เชิงไข้ แต่หัวมันหมุนหมุน หัวหมุนหมุน หมุนแบบไหนไม่รู้ หมุน หมุนแบบที่เราจะตายให้ได้เลย นั่งนิ่งๆอย่างเงี้ย มันก็แบบวน หมุน หมุนเป็นวงกลมวงกลมนะ ทำไง จะทำงานรอดไหม <laughs> แต่ก็รอดมาได้อยู่ เพราะว่าเขาใช้เสี้ยววินาทีในการงีบไป 10 นาที ตื่นจากความระทมระทวยในการที่จะเราไม่รอดในการใช้ชีวิตเมื่อวาน ทุกคน โอเคอยู่ ยังโอเคอยู่ โอเคมากๆ จริงๆ โอเคนะ แล้วก็กลับบ้านก็โอเค ตอนนี้ก็สบายๆ ชิลๆ ปกติแล้ว แต่เมื่อเช้าเพิ่งรู้ว่าร่างกายที่เราเดี้ยงๆอย่างเงี้ยก็คือ มันครบรอบที่เราต้องไปบริจาคเลือดอะค่ะทุกคน เราต้องบริจาคเลือด ใช่ไหม นั่นแหละ เราก็ลืมว่าเราต้องไปบริจาคเลือดแล้ว ครบวัน ก็คือวันนี้ต้องครบวัน เราจะมีอาการประมาณเนี้ย หัวหมุนๆ ติ้วๆ ติ้วๆ แบบเบลอๆ เหมือนคนแก่ วิงเวียนบ้านหมุนอะไรใดๆ ประมาณนั้น แต่ว่าไม่ใช่เรานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นวิงเวียนบ้านหมุนนะ ก็คือครบรอบไปต้องไปบริจาคเลือด ก็คงเป็นวันอาทิตย์นะจ๊ะ เพราะว่าวันเสาร์ก็ต้องทำงานอยู่ วันเสาร์ก็ต้องทำงานอยู่ วันอาทิตย์ก็ภารกิจฟิชโชของคุณตานะคะ ก็น่าจะช่วงเช้า น่าจะทางเช้า บ่ายก็ไปบริจาคเลือดกัน เดี๋ยวจะมีคลิปแบบช็อตช็อตช็อตให้ดูนะจ๊ะ อันนี้ก็นี่แหละ ถึงแม้ว่าจะเดี้ยงแต่ก็คิดถึง คิดถึง เสียงอาจจะเบาไปนิดนึง เพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์ตรงนี้เนาะ พยายามฟังนะคะทุกคน <laughs> อยากพูด เป็นคนชอบพูด แต่พูดทีนี้ก็คือพูดในสิ่งที่ดีนะ ไม่ได้ไปทำร้ายใครนะคะ พูดในสิ่งที่ดีนะคะ ไม่ได้ทำร้ายใครนะจ๊ะ เข้าใจตรงกันไหมนะจ๊ะ เข้าใจตรงกันไหม ให้เขาไปก่อน ให้มาทุกคน เรียวไม่เรียวไม่รู้ หัวหมุนละ โอ้ย ปวดหัว ใช่ไหม เรียวไม่เรียวไม่รู้ มาแล้วเด้อ นั่นจ้ะ ช่วยเขาขาย เป็นกำลังใจ แม้เราจะร่างกายไม่ไหวก็ตาม นะจ๊ะ แม้ว่าเราร่างกายไม่ไหวก็ตาม เราก็สู้ต่อไปนะคะ ทุกคน สู้ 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 แล้วก็สู้นะ ชีวิตนี้ยังมีหวัง ตื่นเช้ามา ถ้าเรายังหายใจอยู่ เราก็ยังมีชีวิตที่จะเดินหน้าต่อไป แม้ว่าอุปสรรคจะมากมายนะ ยังยิ้มได้นะคะ แม้ว่าอุปสรรคจะมากมายสักเพียงใด เนาะ เข้าใจเนาะค่ะเนาะ เข้าใจเนาะค่ะเนาะ โอ้ย จะโดนโพดนะ